สวัสดีนะคะ วันนี้ชมสวนที่บ้าน อันนี้เขาเรียกว่าหญ้าอะไรนะ หญ้าคา มันเป็นดอกหญ้าคานะคะ สวยงามมากค่ะ ธรรมชาติล้วนๆ เลยนะคะ ธรรมชาติที่สวยงาม ไม่ต้องไปหาธรรมชาติที่อื่นแล้ว ที่บ้านเรา สวนเราก็มี สวยงาม มีทั้งต้นไม้ มีทั้งผลไม้กิน ผลไม้ก็คือเงาะนะคะ เงาะ นี่ อันนี้คือต้นเงาะก็กำลังออกลูกอยู่ ยังไม่ได้กินเลย เหรอ